ล้ำหน้าโชว์
ในขณะที่ทั่วโลกกำลังมุ่งหน้าไปทางหูฟังแบบไร้สาย Google บอกว่าไม่เราจะทำหูฟังแบบมีสาย และเราสามารถสั่งงานได้ด้วยการสัมผัสที่สายหูฟัง ข่าวนี้มันดูสวนกระแสดีนะฮะว่าอยู่ดีๆ Google จะไปทำหูฟังแบบมีสาย แต่เจ๋งตรงที่ว่ามันเป็นโครงการที่เขากำลังศึกษาอยู่นะครับทำงานทดลองอยู่นะครับ ชื่อโครงการว่า I O Smart Braid Braid นี่มาจากคำว่า B R A I D นะครับ แปลว่าตีเกลียวหรือว่าพันกัน มันก็คือลักษณะของสายหูฟังนั่นเองนะครับ ที่ตีเกลียวแล้วก็พันๆกันอยู่ เราจะสามารถใช้สายหูฟังเนี่ยสั่งงานต่างๆได้ ซึ่งการที่สายหูฟัง ซึ่งเคยแต่เดิมเนี่ยเป็นสาย audio สายเสียงธรรมดาเนี่ยมันมีฉนวนหุ้มอยู่ มันไม่สามารถรับการสัมผัสหรือว่ารับคำสั่งได้อยู่แล้ว มันจะต้องเป็นสายชนิดใหม่ ซึ่งมันจะต้องมีไฟฟ้าวิ่งอยู่บนตัวนั้น แสดงว่าที่วัสดุของตัวมันเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติบางอย่างที่จะรับสัญญาณไฟฟ้าได้ เขาบอกว่าเทคโนโลยีที่ Google ใช้นะครับคือ Helix Sensing Matrix ผ้าที่หุ้มสายจะมีลักษณะเป็นเส้นใย Capacitive โอ้ Capacitive นี่คุ้นๆ เหมือนกับจอไง เหมือนกับทัชสกรีนจอเรานะ เราแตะหน้าจอแล้วมันรับรู้ได้ว่าเราแตะตรงไหนก็คือมันมีวงจรไฟฟ้าวิ่งอยู่ ก็ทำให้เราสามารถสัมผัสและสั่งงานได้ พอเราทำให้สายตัวนี้เนี่ยมันเป็น Capacitive แล้วก็มีสามารถส่งถ่ายข้อมูลไปยังอุปกรณ์ได้เนี่ยตัวมันเองก็สามารถรับคำสั่งต่างๆได้ครับ สมมติเราจะเล่นเพลงเราก็แตะไปที่สายหนึ่งทีตึ๊กหยุดเล่นก็แตะไปหนึ่งที pause แตะสองทีตึ๊กตึ๊กอ่าไปเพลงถัดไป แตะสามทีย้อนกลับมาหรือลูดกลับฟับนี่ย้อนกลับมาอย่าลูดเยอะนะ เดี๋ยวไปอัลบั้มแรกเลย <laughs> แล้วก็ยังสามารถทำคำสั่งอื่นๆได้อีกนะ อย่างเช่นคำสั่งบีบบีบนี่คือเพิ่ม volume ครับ อยากเร่งเสียงหรือบีบเข้าไปบีบบีบเสียงมันจะดังขึ้นดังขึ้น ผมก็นั่งนึกถึงวิธีการใช้งาน สมมุติเราขึ้นไปบนรถไฟฟ้านะ บี ที เอส เบียดเบียดกันตอนเลิกงาน ใส่หูฟังแบบมีสายตัวนี้ที่สัมผัสได้ แล้วก็ไปยืนเบียดกับคนอื่น คนอื่นก็มาเบียดเราเบียดทับสายเราเสียงเพลงก็ดังขึ้นอย่าอย่าพี่พี่อย่าอย่าทำไมทำไมเบียดแค่นี้เป็นไรรถมันนั่นอย่าอย่าหูกูจะแตกแล้ว <laughs> เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ หรือไปเจอเพื่อนครับ เพื่อนบอกว่าโอ้ยยังฟังหูฟังแบบมีสายอยู่เลยอุ้ยสายมีไฟด้วยเท่จังเลยไหนขอดูหน่อยเพื่อนบีบครับ หูฟังปี๊ดขึ้นไป volume ขึ้นไปโอ้ยหูแตกตายเออมันก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานอยู่นะ นอกจากตัวผ้าหุ้มสายที่จะเป็น capacitive แล้วนะครับภายในสายยังมี fiber optic ด้วยโอ้อย่างนี้สายหักงอไม่ได้นะครับถ้าหักงอสายเส้นนั้นพังเลยแล้วก็เป็น fiber optic น่าจะมีราคาสูงอยู่นะครับงานนี้ก็มีการหวาดเสียวกันละ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้นะฮะ Google บอกว่ามันยังเป็นโปรเจกต์ขั้นทดลองเพราะสุดท้ายแล้ว Google ก็ต้องเหลียวมองดูชาวบ้านครับถ้าชาวบ้านเขาไปเป็นหูฟังแบบ True Wireless ไม่มีสายกันหมดเลยนะครับแล้วอยู่ดีๆ Google จะมีสายอยู่คนเดียวผมว่ามันเปลี่ยวๆในวงการยังไงก็ไม่รู้ สนับสนุนโดย ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส Next G เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ